รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ป๊าก็แก่ตัวลงทุกทีแล้ว หม่าม้าก็จากป๊าไปกว่าสิบปี มรดกที่ลอนดอน ก็จะยกให้ใครดี เหลือลูกแค่สองคน ลูกชายคนหนึ่ง เบบี้ ส่วนลูกสาว ลูซี่ ป๊าคงต้องนัดเขามาเจอ พูดแล้วกลุ้มลูกสองคนนี้ วันๆเอาแต่เที่ยว ฮัลโหล เบบี้ นี่ daddy นะ วันนี้ว่างหรือเปล่า มาเจอป๊าที่คฤหาสน์หน่อย พาลูซี่มาด้วย โอเค love you
พี่ลูซี่ ป๊าปีโตมาใช่ไหม
ใช่
แล้วไปหาป๊าปีเลยไหมอันนี้
ไปกันเลยได้ไหม
สบายดีไหมช่วงนี้
สบายดีจ้าแล้วเบบีล่ะ
คิดถึงบ้านจังตอนนี้หนุ่ยนางอยู่หน้าบ้านไม่นานเปิดตู้ไม่รอมันใจ เชิญเลยพี่ลูซี่
Hi Dad
ใช่
สวัสดีป่าปี
ว่าไง baby เป็นไงบ้างช่วงนี้ลูซี่การงาน
ก็เรื่อยๆแบบนี้
เป็นไงบ้างหุ้นตกหรือเปล่าที่ลอนดอนน่ะ
ก็ดีเนี่ยเก็บดอกเบี้ยอะไรอยู่ด้วยเนี่ยให้เบบีช่วยทำด้วย
อ๋อ แล้ว baby เป็นไงบ้าง high school
เขาเขาเหมือนอยู่ที่นู่นอยู่เหมือนทาสเลยอ่ะ
อ๋อ
ดูคุณพี่ลูซี่
แล้วทำไมลูซี่ไม่ดูแลน้อง
ลูซี่ใช้ใช้เบบีเหมือนทาสเลยไปเก็บดอกเบี้ยหมาไล่กัดตลอดเลย
แกอย่าเวอร์เบบี
ลูซี่ เธอมีน้องอยู่คนเดียวเธอต้องรักน้องนะป้าก็แก่เก้าสิบห้าแล้ว
มันก็เวอร์ไปมันก็ฟ้องป้าไปงั้นแหละ
ทำไมป้าไอ้อย่างนั้นพาไปแม่อาหมออ่ะ
แล้วพวกลูกเคยสนใจป้าบ้างไหมอ่ะ
จะป้าทำไมป้าไม่โทรมา
ไม่มีวอทแอป
เดี๋ยวบอกให้ทักไลน์มาทำไมไม่ทัก
บอกแล้วว่าไฮไฟไฮไฟไม่มา
ป้าเล่นตั้งแต่เอ็ม
ลูซี่
เอสเอ็น
ไฮไฟมันคืออะไรอ่ะ
อย่าเลย เรามาคุยเรื่องเข้าเรื่องกันดีกว่า ป้ามีเรื่องจะพูดให้ลูกๆฟังทั้งสองนะ
ป้าเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ถึงกับเรื่องคอขาดบาดตายลูก
อ๋อค่ะ
ป้ามีมรดกพื้นที่ดินอยู่ สามพันห้าร้อย ล้านตารางวาที่ลอนดอน จะมอบให้ลูซี่ เบเบบี้อย่าเพิ่งคิดมากนะ ลูซี่ต้องให้น้องอยู่ด้วยและลูซี่ต้องดูแลน้องให้อยู่ในความรับผิดชอบของลูซี่
ค่ะ
ถ้าน้องเป็นอะไรหรือเกิดเสียอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตไป นั่นคือเป็นโมฆะไหม
ใช่
โอเคลูซี่ ถ้าเธอเข้าใจจุดนี้ป้าก็โอเคที่จะมอบมรดกนี้ให้ลูซี่เป็นผู้ดูแล แต่ถ้าลูซี่ทำไม่ได้ป้าก็ตายตาไม่หลับนะ
ป้าอย่าพูดอย่างนั้นสิ
แล้วทำไมป๊าป๊าไม่ใช้ Head and Shoulder
ช่วงนี้ป๊าป๊าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้ว
ทำไมไม่ใส่หมวก
คีโมแล้วไม่เห็นเหรอ
ช่วงนี้อากาศมันร้อน เข้าใจปะ
เข้าใจแล้วป๊า
โอเคนะ
เก็ตป่ะ
ลูซี่ พรุ่งนี้พาป๊าจะพาลูซี่ไปอำเภอนะ ไปโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพร้อมบ้าน แต่ลูซี่ต้องสัญญากับป๊าอย่างหนึ่งว่าจะดูแลน้องเป็นอย่างดี ถึงน้องจะดื้อจะซนแค่ไหน
ไม่ต้องห่วงหรอกป้า
ลูซี่ ลูกโตแล้วนะ ลูกรู้ใช่ไหมป๊าวาดความหวังไว้ที่ลูกสูงมาก ต้องดูแลน้องอย่างดี ถึงมันจะเกเรหรือเหลวไหล high school เรียนไม่จบสองปี ป๊าก็ไม่ว่า แต่ยังไงป๊าก็ต้องให้ลูกดูแลน้องให้ดีนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Hi
เอ่อพอดีผมมีเรื่องจะมาสอบถามเกี่ยวกับคำสัญญามอบให้อะครับ
ค่ะทำสัญญาให้นะคะ กรณีอะไรเหรอคะ
เอ่อพอดีผมจะมอบบ้านพร้อมที่ดินให้ลูกสาวคนโตของผม
เป็นลูกสาวนะคะ
ครับผมแต่มีข้อแม้อยู่ว่า ผมมีลูกชายคนเล็กคนหนึ่ง ผมอยากให้เขาอยู่ในความดูแลของพี่สาว
ค่ะ
ถ้าพี่สาวไม่ดูแลลูกน้องชายของเขาเอง ผมถือว่าสัญญานี้เป็นโมฆะนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อนะคะเออดิฉันจะชี้แจงรายละเอียดนะคะ ตามที่คุณพ่อได้บอกมานะคะว่าสัญญาให้นี้จะเป็นการให้โดยการโดยเสน่หานะคะ ซึ่ง มอบให้แก่ลูกสาวของตนเองนะคะ โดยที่ว่าให้ลูกสาวเนี่ยดูแลน้องชายด้วย ซึ่งถ้าหากไม่มีการดูแลน้องชายหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาเกิดขึ้นสัญญาจะเป็นโมฆะทันทีเลยนะคะ ให้คุณพ่อกับคุณลูกนะคะเซ็นค่ะ เอาละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ทั้งสองนะคะ เก็บสัญญานี้ไว้ให้ดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ลวงเลยค่ะ
ทำไมพี่ไม่ทำอะไรเลยวันๆนะพี่เอาเล่นโทรศัพท์เอากดเข้าไปกดเข้าไปอีกเลยพี่
อะไรของแกเนี่ย
รู้ไหมว่าน้องเหนื่อย
ฉันเป็นพี่แกนะอย่ามาพูดอย่างนี้กับฉัน
ทำไมถึงพูดไม่ได้แล้ววันๆพี่ทำอะไรบ้างพี่ได้นั่งนั่ง
หยุดชี้หน้าฉันเดี๋ยวนี้นะ
เบบี้จะฟ้องป้าเบบี้ไม่เอาแล้วสมบัติไม่อยู่ในบ้านหลังนี้เบบี้จะฟ้องป้า ทั้งชีวิต แม่พี่ก็แรงกับน้อง อย่างนี้ต้องโทรหาป้า ฮัลโหลป้า เบบี้ไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้อยู่กับพี่พี่ใจร้ายที่สุดเลยพรุ่งนี้ป้ามาหาเบบี้ได้ไหม ป้า
เบบี้ เกิดอะไรขึ้นลูก
พี่มัน
เกิดอะไรขึ้น
พี่มันทำร้ายมันมันมันไม่มัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกับป๊า
มันมันทำร้ายน้องมันไม่
มันทำยังไง
มันแบบว่าป้าลองโทรหามันเลย
ใจเย็นๆนะลูกนะ
มันใช้น้องแบบทุกอย่างใช้แบบทาสเลยอะแดด
ลูซี่ น้องมาฟ้องป๊าแล้วนะ ทำไมเธอทำแบบนี้ ใจเย็นๆลูกรู้ไหมว่าน้องน้อยใจ เธอไม่เข้าใจน้องเลยเหรอ ว่าน้องมีอยู่คนเดียว พรุ่งนี้ลูซี่ไปอำเภอกับป๊าเลยนะป๊าจะยกเลิกสัญญาทั้งหมดแค่นี้แหละลูซี่ สวัสดีครับพอดีผมจะมายกเลิกสัญญาพอดีลูกสาวคนโตของผมเนรคุณและอกตัญญูผมมาก ผมจะขอยกเลิกสัญญาไม่ต้องมาร้องไห้เดี๋ยวนี้เห็นนะ ลูกไม่ดูแลน้องยังจะมาร้องไห้บีบน้ำตาวันๆเอาแต่เยี่ยว
เอาละค่ะใจเย็นๆก่อนค่ะคุณพ่อค่ะเอาละค่ะว่ามาเลยค่ะ
พอดีผมจะขอยกเลิกสัญญา ทุกอย่างที่ดินบ้านยกเลิกหมดครับทำได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะเราก็จะเซ็นสัญญายกเลิกสัญญาให้นี้นะคะวันนี้ได้นำมาแล้วนะคะสัญญาให้ทั้งสองฉบับนะคะเราก็จะทำการยกเลิกสัญญาให้นะคะซึ่งจากที่คุณพ่อได้กล่าวมานะคะว่าลูกสาวคนโตหรือว่าคนที่คุณพ่อยกสัญญาให้เนี่ยได้เกิดการเนรคุณขึ้นนะคะเราก็จะทำการยกเลิกสัญญาถือว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่คุณพ่อโอนให้กับคุณลูกเนี่ยจะย้อนกลับมาเป็นของคุณพ่อเหมือนเดิมเลยนะคะ
ครับผมอันนี้ผมเข้าใจ
ค่ะ โอเคค่ะ สัญญานี้นะคะขอเชิญทุกคนเซ็นเลยนะคะทั้งสองคนเลยค่ะ ได้ค่ะ เอาละค่ะถือว่าสัญญาให้ที่เคยทำไปเมื่อปีที่แล้วนะคะเป็นการยกเลิกสัญญาแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมดจะกลับมาสู่คุณพ่อเองนะคะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับขอบคุณมากครับนาย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อำเภอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมนายจตุรันเลือดล้ำใจภพแสดงเป็นพ่อครับ
ผมนายนรุเชี่ยวน้อยนะครับรับบทเป็นเบบีลูกชายคนเล็กครับ
นฤพรแก้วยวนค่ะรับบทเป็นลูซี่ค่ะ
ค่ะนี่นะคะสุริยจันทร์ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับ
คืออะไรเลย อะไรไม่รู้ ยังดังนะพี่อยู่พี่ตาย
เป็นไงเขาเต้นเลยนะ
อาน้องเกดมีว้าวันนี้
จะไปไหน เดินไปเรื่อยๆนะ